สวัสดีครับพบกับช่องไปแต่ไฮโต channel ครับผม เรามาใส่ปุ๋ยอ้อยกันครับอีกแปลงหนึ่งครับผม ใส่ปุ๋ยอ้อย กัน โดยรถยี่สิบเจ็ดแรงครับ ดินก็เหนียวนิดหน่อยครับวันนี้ กับปุ๋ยสูตรยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดครับผม ปุ๋ยอ้อย ของซอยเมดครับ นี่ครับรถใส่ปุ๋ยเรา แถวก็ยาวครับกว่าจะโผล่ก็ สองร้อยเมตรขึ้นครับ แถวอ้อยนี่คือใส่มาแล้วครับ จับงาน ครับ เดี๋ยวมาดูตอนโผล่ครับผม มุดมาแล้วครับผม ไม่เห็นหลังคาเลยครับผมได้ยินแต่เสียง มาแล้วครับผม โผล่มาแล้วครับเด็กสมบูรณ์ นี่ครับ ดินเหนียวมากครับวันนี้ยังไม่แห้งดีครับ มีเสียงเสียงด้วยครับผม ไปแล้วครับ สายมุดครับสายมุด อากาศก็ ก้อนเมฆเกาะกลุ่มกันแล้วครับ อ้อยแปลงนี้เป็นอ้อยตอสองครับผมพันธุ์ขอนแก่นสามครับผม ปลูกระยะห่างร้อย เจ็ดสิบห้าครับผม ระยะร่องครับ เป็นอ้อยแถวสิบเซนครับผมห่างปลูกสิบเซน นี่ครับ ขนาด แถวคู่สิบเซนครับผม นี่ครับ นะครับกลับมาแล้วสงสัยปุ๋ยไม่พอครับกลับมาไม่ได้ วิ่งอ้อมมาครับ เวลาเลิกงานพอดีครับผม คนขับอารมณ์ดีครับผม ยี่สิบเจ็ดแรงครับ ติดเครื่องเสียงโซลาร์เซลล์ครับผม ครับผม ครับผมกลับมาเรียบร้อยครับวันนี้น่าจะประมาณสิบไร่ครับได้ประมาณสิบไร่ครับ จัดโดยทีมงาน ไปแต่ไฮโต channel ครับ ดูสภาพครับวันนี้ ดินชื้น ดินเหนียวมากเลยครับนี่ครับถังเราใช้ ครับ ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ นี่หางพวนใส่ปุ๋ยครับ สำหรับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมฝากกด subscribe ช่องไปแต่ไฮโต channel ด้วยนะครับผม นี่ก็สวัสดีครับผม